สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ เล่นกันในโหมดไม่รู้จักจบตาย ระดับความยากคือยากมากคือที่ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับคืนที่ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ นั่นเอง เปลี่ยน skin กันก่อน กลับมาใช้ skin กระดูกครับ หลังจากที่เราปลด skin ทิ้งไปเพื่อไปเล่นไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินโอเค แล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ คืนที่ หกสิบเอ็ด ไปลุยแล้วก็ทางฝั่งนู้นก็มาเป็นผี ผีคลานครับ ซึ่งปกติเขาจะเดิน วันนี้เขาเมื่อยเขาก็เลยคลานมา ก็เลยมากันไม่เยอะนะ ของเราก็เรียกมาก่อนห้าสิบตัวครับ เฮ้ย เหมือนมีผีพุ่งมาด้วยอ่ะพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา เราตีเขาทีละหกสิบสามแล้วนะครับ คืนนี้นะ ทุกๆคืนเราจะตีแรงขึ้นหนึ่งหน่วย เขาไม่สามารถจะต้านทานการบุกของเราได้ โดยเฉพาะพวกผีคลานพวกนี้ ปกติเดินมาก็แพ้เราอยู่แล้ว คราวนี้พี่เขาคลานมา เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ ซอมบี้สเปียตอนมาเพียบเลยว่ะ คืนนี้อาจจะเป็นคืนที่ยากลำบากของเราครับ ต้องดูว่าเราเอาเขาลงไหม ลักษณะเหมือนเอาไม่ค่อยลงเท่าไหร่ เฮ้ย ยาก คืนนี้ยาก เดี๋ยวเราถอยหลังออกมาสักนิดนึงครับ ถอยหลังมาหน่อยนึง แล้วก็หันไปตีแบบนี้ ปื๊ส ก็ตายไปบ้างครับ ตายไปบ้าง โอเค เฮ้ยเขาหายไปเลยอย่างนั้นนี่คือหายเอานอกจอหรือว่าอาหายเอานอกจอครับ แค่หายเอานอกจอยังไม่ตาย พวกนี้ตายยากจะตาย เราตีเขาไม่ค่อยเข้าหรอกครับ เพราะว่าเขาเลือดเยอะ โอ้ตีธรรมดาไม่เข้า กระโดดเข้าไปตีนี่ทีหายเลยสองศพ ตีธรรมดาอาจจะไม่เข้าเข้าก็จริง แต่ถ้าเกิดกระโดดไปกัดเนี่ย เราก็กัดแรงนะครับ อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยไหมอ้าวชนะเลยครับ คืนที่หกสิบสอง เอาเมอริกไปฮีลเลือด ให้ไคไรเดอร์หน่อยเป็นไง เพราะว่าก่อนที่เราจะจบภารกิจของเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ย ทางฝั่งสเปียตอนเราก็เจ็บตัวไปเยอะนะครับ เพราะเราเอาไปบวกกับเขานั่นเอง เอ้าสเปียตอน heal หมดแล้วอะทีนี้ก็เหลือไคไรเดอร์ที่ยังไม่ได้ heal นะ บางตัวเลือดยังไม่เต็มนะครับ แต่ไม่เป็นไร คืนนี้เขามาเป็นยังไง ก็ยังมาเป็นผีคลานอยู่พร้อมกับผีพุ่ง ทำไมไม่เอาเป็นผีเดินมาพร้อมผีพุ่งเนาะ เออ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทักเขา เดี๋ยวเขามาแน่ครับ เดี๋ยวเขาต้องจับมาแน่ ผีเดิน combo ผีพุ่งเนี่ยไม่ต้องห่วง แต่คืนนี้ไม่มีซอมบี้สเปียตอนแฮะ แล้วคืนที่แล้วก็ไม่ได้มีซอมบี้สเปียตอน dead boss ด้วยนะ เขาไม่ได้เอาทัพใหญ่สุดมาบุกเรานะครับ ยัง ยังไม่เอาใหญ่สุดมาบุกเรา เหมือนอุ่นเครื่องเราด้วยทัพเล็กๆ น้อยๆเบาๆ เล่นกับเราแบบเล่นๆอะไรอย่างนี้ ทีนี้ห่วงบ้านเรามากเลย กลัวมันจะมีใครโผล่ไปฆ่าไคไรเดอร์เราหมดนะครับ โอเค ไม่มีใครมาทำอะไรไคไรเดอร์ เพราะฉะนั้นเราก็ไล่ฆ่าเขาต่อไปแล้วกัน เหลือกี่ตัวเนี่ย อ้าวไม่เหลือแล้วครับ วนหน้าจอกลับมาดูแป๊บเดียวตายหมดแล้ว คืนที่หกสิบสามค่อยๆฮิวเลือดกันไปไคไรเดอร์นั่นแหละ มาลิกก็ฮิวให้ทีละสามสิบ สามสิบครับสบายๆ ฮิวแบบสบายใจ คราวนี้ของเขามาเป็น ปลาพิษผีเดินสเปียตอนแล้วก็ โมโรไค เหมือนมันเดินเร็วขึ้นไหม เหมือนเดินเร็วขึ้นนะครับในคืนนี้เราต้องตีได้ไงหกสิบห้า คืนที่สักหนึ่งร้อยเนี่ยเราก็คงตีหนึ่งร้อยอะไรนะ โคตรโกงครับผีผุดพวกนี้ผีผุดของไคไรเดอร์ฝั่งเรา แต่ฝั่งเขาก็เหมือนจะ อึดขึ้นนะ ว่าไปนี่ฝั่งเขาก็เหมือนตีแรงขึ้นไหมเมื่อกี้เห็นเลขสี่สิบแปดขึ้นมานิดหน่อยครับไม่นะคงไม่ตีแรงขึ้นหรอกเราคงคิดไปเองมันคือภาพลวงตาแล้วทางฝั่งเขาวันนี้มี Dead Boss นะครับคืนที่หกสิบสามเนี่ยมี Dead Boss ธรรมดากับสเปียตอนซอมบี้ Dead Boss อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆเหมือนไคไรเดอร์ฝั่งเขาจะตายไปแล้วแล้วก็เราไล่ตีกับพวก Dead Boss อยู่อ่ะเข้าไปโจมตีกันใกล้ๆสิถ้าเป็นผีปลาพิษพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องถอยก็ได้มั้ง หันหลังมาหน่อยนึงแล้วก็ ตีนั่นแหละ มันจะมีผีปลาพิษบางตัวที่อยู่หลังบ้านนะครับแล้วเราเอื้อมมือไปตีเขาไม่โดน ขนาดสเปียตอน Dead Boss ยังกระเด็นกลับหลัง ตอนนี้ผีปลาพิษได้กลายเป็นผีคลานไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ติดพิษกันแบบเยอะแยะมากมาย สู้ๆให้มันจบๆไป ตอนนี้ผีปลาพิษทั้งหมดเขาได้ตายไปแล้วเหลือซอมบี้สเปียตอน Dead Boss ตัวสุดท้าย ยืนไว้อยู่หน้าบ้านครับ โดนตีออกมานอกจอเลยเว้ย คืนนี้ก็คงจะจบโดยที่เจ้าตัวนี้รอดนะนะครับแต่เราก็ต้องลองโจมตีดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เริ่มตีกันแล้วครับมีบางตัวเข้าไปอยู่ข้างหลังของสเปียตอน Dead Boss แต่ก็หมดคืนก่อน คืนที่หกสิบสี่ของเขามาเป็นผีผุดครับ ซึ่งน่าจะผุดหน้าบ้านเราไหม นั่นไงผุดหน้าบ้านเราจริงๆด้วย ผุดดีนักใช่ไหม ผุดดีนักใช่ไหมหวดเข้าไปสเปียตอนเราก็พยายามสู้นะนะแต่ว่าก็ เหมือนจะอุ้ยเหมือนสู้ไม่ได้ว่ะสเปียตอนบางตัวเราเมื่อกี้เห็นเลือดเลือดนี่ ลดอย่างเยอะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สเปียตอนเราเนี่ยเหมือนไม่มีประโยชน์แล้วนะที่เรายังยืนอยู่ได้ปัจจุบันนี้ก็เป็นเพราะไคไรเดอร์เท่านั้นครับ ตอนนี้ก็สู้กันแบบสูสีและก็นัวเนียมากของเขานี่มาคืนละ เจ็ดสิบ แปดสิบ ตัวสู้เราไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราเสกมาได้เรื่อยๆนะครับ โอ้โดนเตี่ยวนอกจอกันไปละขยับหน้าจอสักเล็กน้อย ให้มัน balance balance ครับจะได้เห็นว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเริ่มยันกันหน้าบ้านละทรงเดิมแต่เหมือนคราวนี้เราจะฆ่าเขาได้น้อยลงนะครับ โอ้โหตีเข้าไปทีเดียวเมื่อกี้นี้ครับแทบดับครับผมกระเด็นออกนอกจอกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเจ้าซอมบี้ Dead Boss นั้นกระเด็นไปไกลกว่าเพื่อนเขาเลยครับ เล่นกันที่ความเร็วประมาณสองวิหนึ่งเฟรมครับผม หรือ ศูนย์จุดห้า เอฟ พี เอส นั่นเอง โคตรกระตุกเผลอๆจะสามวิหนึ่งเฟรมนะเนี่ย ถอยหลังออกมาหน่อยนึง แล้วหันกลับไปตี ดูซิว่าจะเป็นยังไง อือหือ เลขหกสิบหกขึ้นมาอย่างเยอะครับ กระเด็นถอยหลังกันไปนิดนึง แค่นั้น แค่นั้นนะ กระเด็นถอยหลังกันแค่นั้นนะ แสดงว่าฝั่งเขาก็เลือดเยอะนะครับแบบนี้นะ ฝั่งเขาเลือดเยอะ ฝั่งเราคนเยอะครับ โอ้โห ตีไปเมื่อกี้นี้ ถึงกระดับถึงกระดิ้นครับ เจ้าซอมบี้ dead boss เนี่ยเหลือ skeleton dead boss ตัวนี้แหละที่เราไม่สามารถที่จะเอาเขาลงได้ ตีทีนึงก็ถอยกลับหลังมานิดนึง โอ้ไม่ได้นิดนึงแล้วถอยออกกระเด็นออกนอกจอเลยครับ คืนนี้ก็จบเท่านี้ครับ ก็ยังคงเป็นซอมบี้ skeleton dead boss ที่เราไม่สามารถฆ่าเขาได้นะครับ คืนที่หกสิบห้า มันจะต้องมีสักคืนหนึ่งแหละที่เป็นซอมบี้ skeleton dead boss มากันแบบ ยี่สิบสามสิบ ตัวอะไรเงี้ยครับ อืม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  ผีผุดผุดหน้าบ้านอีกแล้วครับ step เดิมสูตรเดิมเขาผุดกันมาแบบนี้ อ่ะโอเค ตายไป ผุดดีนักใช่ไหม อือหือ เดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งเขา ผีพุ่ง กระโดดพุ่งใส่เราทีหนึ่งสองร้อยกว่า damage เลยเหรอ โอ้ตีแรงว่ะ ฝั่งเรานี่ถึงกับทีเดียวตายเลยนะครับ เอาว่ะเขาเริ่มตีแรงแล้วว่ะ แล้วก็ผีปลาพิษตีเราทีละเท่าไหร่ห้าสิบมั้ง เมื่อกี้เห็นอยู่ แต่ว่าเราตีเขาทีละหกสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้ มันก็จะมีผีผุดของเราบางส่วนที่ไปตี spear อ่าที่ไปตีผีปลาพิษเขานะครับ Toxic Death แล้วก็ อีกแล้วครับ ซอมบี้ skeleton dead boss ยืนแทงอีกแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มยันกันหน้าบ้านแล้วครับ ถอยหลังออกมานิดหน่อย ให้มันพ้นๆหน้าบ้านแล้วเรากระโดดเข้าไปตีพร้อมกันแบบนี้ครับ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีที่ สามารถทำให้เราโจมตีเขาได้แบบเป็นน้ำเป็นเนื้อ เพราะว่าบางทียืนซ้อนๆกันหน้าบ้านเนี่ยมันเราตีเขาไม่ถึงนะครับ เอื้อมมือไปตีไม่ถึงนั่นเอง โอ้โห ซอมบี้ skeleton dead boss เขานี่ ไม่ยอมเราจริงๆนะ ขนาดเราตี ทีละหกสิบเจ็ดแล้ว ตีพร้อมกันเป็นร้อยตัวมันยังไม่ตายเลยครับ เลือดเขาเท่าไหร่เนี่ย แต่เขาตีเรากลับมาทีละหนึ่งร้อยนะครับ นั่นก็หมายความว่าทุกครั้งที่เขาตีเรา ผีผุดเราจะล้มนั่นเอง ผีผุดเราน่าจะเลือดหนึ่งร้อยนะ พี่อาร์มเดานะครับ ไม่รู้หรอกว่าจริงไหมแต่เดาเอา ดูดิ เราตีกันทีนึง หลายๆตัวเขายังไม่เป็นไรเลยครับ แค่กระเด็นของเรานี่เป็นผีคลานเพียบเลย อืม ตีอย่างโหด อ่าจบคืนพอดีเยี่ยม คืนที่หกสิบหกมันต้องออกมาเป็นผีผุดอีกแน่นอนครับ ซึ่งก็ช่างเขา เฮ้ยไม่ว่ะ คราวนี้เป็นผีคลานมา น่ากลัวกว่าผีผุดก็คือผีคลานเนี่ยแหละ มีผีพุ่งมาด้วยครับ พุ่งมาแต่ไกลเลย เอาเราก็พุ่งบ้างเอามา นายพุ่งเราพุ่ง พุ่งมาพุ่งกลับไม่โกงครับ มีทั้งพุ่งทั้งผุดเลยเว้ยหน้าบ้านเรา เขาเริ่มบุกกันมาเร็วแล้วนะครับ ผีพุ่งตีเราทีละสามร้อยสี่สิบหรอ ถ้าเขาพุ่งมาโดนเรา โอ้ยจริงว่ะ เมื่อกี้เห็นเลขสามร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าเขาก็พุ่งได้แค่นั้นใช่ไหม มากันทีละสี่ห้าตัวอย่างมากก็ฆ่าเราได้สี่ห้าตัวครับ แต่เรามีเป็นร้อยครับ ตอนนี้เริ่มผลักดันเขาเข้าหน้าบ้านแล้วนะครับ Killing Zone Killing Zone โอ้โห ซอมบี้ Spearton Dead Boss โดนตีกับหน้ากับหลังครับ ตอนนี้ไปอยู่หลังบ้านละ กระเด็นมาจนถึงหลังบ้านนะ แล้วก็ยันกันหน้าบ้านครับถอยหลังนิดนึง ไอ้เลขร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบเจ็ดที่ขึ้นนะเขาปาปาพิษใส่เราแน่นอน เราจะไม่ปล่อยให้เพื่อนเราตายไปมากกว่านี้ครับ เราจะหันหลังหน่อยนึงแล้วก็เข้าไปตีเขา คือถ้าเขาฆ่าเราได้เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะ เครื่องมันจะได้กระตุกน้อยลงนะครับ เราจะได้ดูกันรู้เรื่องมากขึ้น ไปแล้วครับ เรียบร้อยหายไปครับผม ไม่ได้กระเด็นออกนอกจอด้วยแต่ตายเลยทีเดียว หมดคืนยังครับ น่าจะยัง น่าจะมีตัวกระเด็นออกนอกจอ อ้าว ไม่มีกระเด็นว่ะ แพ้เลยครับผม อะไรกันเนี่ย นึกว่ามีกระเด็น คืนที่หกสิบเจ็ด ไม่ต้องฮิวเลือดฮิวอะไรทั้งสิ้น ใครที่ไม่เกี่ยวกลับเข้าไปเฝ้าบ้าน คนที่เกี่ยวข้องมีกันอยู่แค่นี้เท่านั้น ดึงมันขึ้นมา เสกขึ้นมา โอ้โห คราวนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ผีพุ่งมาประมาณ หกเจ็ด ตัว แล้วก็มีซอมบี้ Spearton ซอมบี้ธรรมดาผีเดิน มี Dead Boss แล้วซอมบี้ Spearton Dead Boss ครับ เราจัดการผีพุ่งเข้าไปหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือพวกผีเดินต่างๆ เขาบุกกันมาเร็วมากนะคราวนี้นะครับ แล้วเขาเหมือนแล้วเหมือนกับว่าเขาจะฆ่าเราได้ไวขึ้นด้วยนะ แต่จะให้ไวยังไงเราก็เรียก unit มาเพิ่มแล้วครับ เสกผีผุดมาเพิ่ม สนามตรงกลางสนามรบตรงนี้ครับ เป็นสมรภูมิของซอมบี้ Spearton Dead Boss แล้วก็เจ้า Dead Boss นั่นเอง พยายามต้านทานการบุกของเราอยู่ แต่ก็ไม่เป็นผลครับ Dead Boss ตายไปแล้ว ส่วนซอมบี้ Spearton กระเด็นกลับหลังมาตรงนี้ กดถอยออกมานิดหนึ่ง แล้วก็ตีเขานั่นเอง น้ำน้ำเนื้อเนื้อเข้าไปครับ หกสิบเก้านั้นน่ะ เลขที่เราทำ damage ทั้งนั้น มีตายไปหนึ่งครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอาร์คอาร์คอยู่ เนี่ยต้องประมาณแบบเนี้ยมันจะได้โจมตีเป็นน้ำได้น้ำได้เนื้อนะครับ ถ้ายันกันหน้าบ้านอย่างเดียวเนี่ยโอ้กว่าเขาจะตายนานครับ โอเค ทีนี้เหลือเจ้า Dead Boss และเจ้า Spearton Dead Boss ก็ให้มันมาครับหันหลังกลับมา แล้วก็ตีมัน ไม่ตายเว้ย เอาเขาไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับ ได้แค่กระเด็นกลับหลังไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ในขณะที่ฝั่งเราก็น่าจะตายไปเรื่อยๆนะ อู้กระเด็นไปนู่นเลยออกนอกจอเลยครับ โอเค หมดเวลาพอดีด้วย คืนที่หกสิบแปด เพื่อป้องกันผีผุดมาโจมตี Spearton เรา เพราะฉะนั้นเอา Spearton กลับบ้านก่อน หกสิบแปด แล้วคราวนี้ โอ้โห ยังมาเป็นเซตเดิมๆครับพวกนี้ ดูว่ามีผีพุ่งมาไหม เหมือนจะไม่มีแต่มันดึงหัวเรา ดึงตั้งแต่หน้าบ้านเลยเหรอ โอ้โหดว่ะ ดึงถึงด้วยเหรอ เราจะล่อเขาเข้ามาให้ใกล้หน้าบ้านเราที่สุด แล้วเราจะบุกเข้าไปพร้อมกัน สองชุดบุกพร้อมกันครับเราตีทีละเจ็ดสิบแล้วนะ เราโหดนะเพื่อน ในขณะที่เพื่อนเขาตีเราทีละร้อยกว่านะครับสองร้อยสิบเออเมื่อกี้เห็นอยู่ครับ มีเลขขึ้นขึ้นมาสองร้อยสิบนี่ของเขาทั้งนั้นเขาก็ตีแรงขึ้นทุกคืนทุกคืนนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ของเราเนี่ยมันก็ตีแรงขึ้นทุกคืนทุกคืนเหมือนกัน วันนี้คืนนี้ไม่เห็น dead boss ฮะ ไม่เห็นซอมบี้ตัวใหญ่ออกมาเลยครับ น่าจะ รุมกันอยู่แค่นี้ ถ้าเราสามารถฆ่าเขาได้ให้หมดเราก็น่าจะผ่านคืนนี้อย่างรวดเร็ว ต้องค่อยๆดูเลขดีๆนะเลขเจ็ดสิบ เจ็ดสิบที่ขึ้นเนี่ยคือของเราถ้าเลขเจ็ดสิบเริ่มน้อยลงน้อยลงเนี่ยสถานการณ์ไม่ดีแล้วครับหมายความว่าเราตีเขาไม่โดนยันอยู่หน้าบ้านก็ต้องดูดีๆด้วยว่าเขาตีเราหรือเราตีเขาอันนี้คือเรากับเขาตีสูสีกันตูตีตูตีตูตีกันอยู่ ร้อยห้าในของเขาเลขของเขาครับ เนี่ยถ้าเจ็ดสิบไม่ค่อยขึ้นแบบนี้ก็ถอยหลังกลับมานิดนึงแล้วเลขเจ็ดสิบก็จะขึ้นมาแบบรัวๆเดี๋ยวดูนะ ตูมหาย เขาตีเราหนึ่งร้อยห้านะครับแต่เราตีเขาแค่เจ็ดสิบถ้าเราตีเขาร้อยห้า แต่แต่ถ้าเกิดเราตีเขาร้อยห้า damage เท่ากันเนี่ยเราก็จะโกงนะ ถอยหลังมานิดนึงมันเหลือตัวสุดท้ายละ ตายไหมไม่ตายครับ ยังไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตายเอาตายแล้วครับผมล้มไปแล้ว ถ้าไม่ใช่ซอมบี้ skeleton dead boss เราสามารถชนะเขาได้สบายมาก คืนที่หกสิบเก้าหลังๆเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเริ่มมีการโต้คืนแล้วกลับมาได้บ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเริ่มยากขึ้นแหละมาละผีพุ่งมาละ ถ้ามันพุ่งไปหา skeleton เราได้นะ skeleton เราจะตายแบบไวมากเลยครับ เพราะเขาตีทีละร้อยสองร้อยเลยนะ เฮ้ยโอ้โหโมโลไค มันช่างกล้าเดินมาถึงตรงนี้เลยเหรอ ได้จัดให้ครับจัดให้ตามคำขอครับ โอ้มันตีเราแรงนะร้อยเจ็ดสิบกว่าเหมือนกันนะนี่แหละสู้กันหน้าบ้านเราเนี่ยแหละเราได้เปรียบ มีผีผุดมารบกวนเราเหมือนกันแต่เราผุดได้ไวกว่าและเยอะกว่า อืมคืนนี้แหละคืนนี้แหละเราจะลำบากเพราะว่าฝั่งเขานี่มีซอมบี้ skeleton เยอะมากนะครับแล้วก็มีผีปลาพิษปลาอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีผีคลานที่คลานคลานตามกันมา มาดูกันว่าเขาจะสามารถต้านทานการบุกของเราได้แค่ไหนครับเราจะสามารถฆ่าเขาได้หมด ก่อนจบคืนหรือเปล่า อย่าบอกว่าหมดแล้วอะหมดแล้วจริงอะไม่ดิไม่กระเด็นออกนอกจออ้าวไม่กระเด็นออกนอกจอครับ ชนะเลยครับจบอย่างไว คืนที่เจ็ดสิบคืนที่เจ็ดสิบเนี่ยแหละ มันต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราแน่ๆโอ้โหมากันเพียบครับ dead boss ทั้งนั้นเอ๊ะมากันแค่นี้เหรอไม่สิมันต้องไม่มากันแค่นี้สิ เสกผีผุดมาป้องกันตัวเองก่อน นี่ไง ผีปาพิษเพียบเลยเดี๋ยวตั้งรับนิดหน่อย แล้วก็ อยากจะเสกขึ้นมาอีกหนึ่งชุด เสกขึ้นมาอีกหนึ่งชุด โอเค แล้วก็สั่งโจมตีเลยครับ คราวนี้แหละ ของจริง ถ้าเราส่งไปชุดเดียวเราอาจจะแพ้แล้วโดนตีโต้กลับมาได้ เพราะฉะนั้นการส่งสองชุดไปพร้อมกันเนี่ย มันก็น่าจะทำให้เราสามารถยันเขาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เขาเริ่มบุกมาบุกเร็วมาถึงหน้าบ้านเราแล้วนะ เฮ้ย โอ้เริ่มโหดครับ เราโจมตีเขาเจ็ดสิบสอง แต่เขาปาพิษใส่เราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เริ่มเห็นการต้านทานของเขาที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ก็สามารถทำให้ ผีผุดของเรานั้นตายได้บ้างนะ เอาเขาแทบไม่ลงเลยว่ะ โอ้โห เขาเริ่มเถื่อนแล้วนะ เขาเริ่มเถื่อนแล้ว แต่เราสามารถเสกผีผุดผีผุดได้คืนละห้าสิบ อยากจะรู้เหลือเกินเพื่อนว่านายจะสามารถฆ่าเรา ได้ไวกว่าห้าสิบตัวในแต่ละครั้งหรือเปล่าครับ อยากรู้เหมือนกัน ต่อยไปถึงทีก่อน เลือดลดไปเกือบครึ่งหลอด ลดไปเกือบหมด ตายไหม ยังไม่ตายใครเห็นก็ว่าตายครับ กระเด็นแค่กระเด็นออกนอกจอยังไม่ตาย ไอ้พวกนี้มันตายยาก ผีผุดเรานี่ก็ติดพิษกันได้เนาะ โดนผีปาพิษปาพิษแล้วติดพิษนะครับ ไอ้เจ้า Skeleton Dead Boss ตัวนี้เราคงฆ่าเขาไม่ได้หรอก ปล่อยปล่อยให้มันข้ามข้ามคืนไปเราก็ชนะแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวด้วย สองตัวด้วย กระเด็นไปไกลมาก อีกตัวหนึ่งเพิ่งออก เพิ่งเข้าจอมา เจอกับผีคลานเราหน่อยสิ นายจะสู้ผีคลานเราได้ไหมเพื่อน โอ้โห เขาก็สู้เต็มที่เหมือนกันนะ ตายไปเลยครับผม เจอผีคลานกลับเป็นไงล่ะ โอเค ข้ามคืน เอาละครับผม เราก็ผ่านมาถึงคืนที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนาะ ก็เริ่มเห็นพัฒนาการของฝั่งนู้นนะครับ ว่าเขาก็สามารถที่จะต้านทานเราได้ดีขึ้นนะครับ แต่ด้วยจำนวนที่เรายังยังเยอะอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะชนะได้ผ่านไปแต่ละคืนได้แบบไม่ยากเย็นอะไรมากเนาะ แต่เขาเริ่มตีตีแรงขึ้นและอึดขึ้นแล้วนะครับ จากนี้ไปก็คงต้องไปเก็บเพชรมาเพิ่ม เพื่อที่จะเรียกไคไรเดอร์เพิ่มอีกนั่นเองเนาะ เราจะได้ผ่านไปในคืนที่อย่างน้อยๆอยากจะถึงคืนที่หนึ่งร้อยนะครับ อยากรู้ว่าหนึ่งร้อยมีอะไรนะครับ แล้วผมประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม